ข่าวล่าสุดวันนี้นะคะ เช็คเลยธกส.พร้อมโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรรอบ 3 ให้ชาวนาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาตามติดโครงการประกันรายได้เกษตรกรให้แก่ผู้ปลูกข้าวของชาวนานะคะ หลังจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรให้แก่ผู้ปลูกข้าวในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มมาแชร์ในช่อง Mommy Boombim นะคะ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องเลยนะคะ ใครที่ได้รับเงินประกันรายได้ข้าวในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 แล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะว่าเงินเข้ายังไงหรือไม่เข้าได้ครบหรือไม่ครบนะคะ และในส่วนของเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ500นะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่าธกส.พร้อมโอนให้ในวันที่ 1 ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ ใครที่ นะคะขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ก็อย่าลืมเช็ค บัญชีดูนะคะว่าเงินเข้าหรือไม่นะคะธกส.จะทยอยโอนให้กับชาวนาทุกๆคนเลยนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ในส่วนของ ประกันรายได้รอบที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นรอบเก็บเกี่ยวนับตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา จะต้องรอให้ทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ เสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติวงเงินนะคะ จากนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะส่งรายชื่อเกษตรกรที่ได้รับการประกันรายได้มาให้ธกส.ซึ่งธกส.ก็จะสามารถโอนเงินได้ภายใน 3 วันทำการนะคะ รัฐบาลตั้งวงเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในวงเงิน 4.18 ล้านบาท ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนจำนวน 4.57 ล้านครัวเรือนในรอบที่ 1 ได้มีการโอนเงินแล้วจำนวน 7.8 แสนครัวเรือนวงเงินกว่า 9.12 พันล้านบาทนะคะ และรอบที่ 2 โอนไปกว่า 6 แสนครัวเรือนนะคะ วงเงิน 5.6 พันล้านบาท ส่วนรอบที่ 3 มีเป้าหมายจะโอนให้จำนวน 1.5 ล้านครัวเรือนนะคะ วงเงิน 1.3 หมื่นล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะ และในช่วงที่ผ่านมานะคะ ราคาข้าวตกต่ำมากๆเลยนะคะทำให้รัฐบาลนะคะต้องจ่ายเงินประกันรายได้ในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้าวหอมมะลินะคะ จะต้องชดเชยเฉลี่ย 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อเกวียนนะคะ ดังนั้นเม็ดเงินที่ขอคณะรัฐมนตรีไว้นะคะ ได้นำไปจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 หมดแล้วนะคะ ต้องเสนอขอคณะรัฐมนตรีในรอบถัดไปนะคะ ซึ่งคาดว่าจะมีการนำเสนอภายในสัปดาห์หน้านะคะ ทั้งนี้หลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัตินะคะ และกระทรวงเกษตรส่งรายชื่อไปยังธนาคารธกส.เรียบร้อยแล้ว ทางธกส.ก็จะดำเนินการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรใน 3 ช่องทางนะคะ ก็คือ ผ่าน ทาง ATM นะคะ จ่ายผ่านเคาน์เตอร์ แล้วก็ A Mobile Banking นะคะ สามารถเช็คได้ 3 ช่องทางนะคะ ขอบคุณที่มาจากกรุงเทพธุรกิจนะคะแม่บุ๋มก็อ่านมาจากเว็บไซต์นี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมเช็คกันนะคะว่าพรุ่งนี้ในวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ มีเงินเข้า หรือเปล่านะคะ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ500นะคะ ถ้าเกิดว่าเงินเข้าแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากให้แม่บุ๋มเนี่ยทางช่องแม่บุ๋มตามข่าวไหนให้ก็คอมเมนต์มาบอกให้ด้วยนะคะ จะได้ ตามให้นะคะว่าต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นจะรีบนำมาเสนอนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องค่ะ สวัสดีค่ะ